ช่วงนี้ไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับไปพูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX สวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูรอบบ้านเราก็ค่อนข้างจะกดดันแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าในบ้านเราเองวันนี้มีแถลงข่าวใหญ่ที่ตลาดหลักทรัพย์ซึ่งก็หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีตรงนี้บวกลบคูณหารกันแล้วมองทิศทางการเคลื่อนตัวตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรสำหรับเช้าวันนี้
ครับ ก็ ดูแล้วการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ น่าจะยังกรอบบนยังถูกจำกัดอยู่นะครับก็มีตัวของโซนสักประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย 1,310 1,315 จุดนะครับ ตลาดตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วก็เหมือนเคลื่อนไหวประมาณสัก1,300บวกลบ10จุดนะครับยัง ไม่ได้หลุด1,300ไปทีเดียวนะครับมีแบบแรงฟื้นมาในช่วงสั้นๆนะครับก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของตัว ภาพของเทคนิคด้วยนะครับที่เป็นภาวะ oversold แล้วก็ด้านของ ประเด็นมาตรการ uptick นะครับที่ทางตลาดเนี่ยจะ เริ่มใช้ 1 กรกฎาคมเนี่ยก็อาจจะมีแรงในส่วนของ cover short บางส่วนเข้ามาด้วยนะครับทำให้ภาพตลาดเนี่ยมาเป็นภาพของการ ฟื้นตัวได้แต่ว่าความต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องอาศัยปัจจัยบวกที่มากกว่านี้ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีให้เห็นเข้ามานักสักเท่าไหร่นะครับก็เลยมองกรอบบนจำกัดตอนนี้กรอบล่างเนี่ยมี 1290 นะครับที่เป็นจุดรองรับถ้าต่ำกว่าก็ยังเป็นสัญญาณลบต่อแล้วก็ภาพรวม การกลับตัวก็อาจจะยังไม่มีให้เห็นเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ตลาดก็อาจจะยังคงมีdownside อยู่เหมือนกันนะครับที่ โอกาสในการปรับตัวลงต่อหลังจากที่ช่วงนี้เหมือน rebound ได้ครับผม
นะครับก็สิ่งที่ตลาดจับตาดูก็คือแถลงข่าวเย็นนี้นะฮะหากว่าล่าสุดมันมีเรื่องของกองทุนที่ถูกคาดหวังเอ๊ะจะมี LTF แต่ล่าสุดพอรายงานข่าวออกมาว่าเอ๊ะจะไม่มี LTF ละแต่มีการอัปเกรดในเรื่องของตัว TESG ขึ้นมาแทน ทั้งเงื่อนไขเรื่องของระยะเวลาขยายเร็วขึ้น อาจจะประมาณจาก8เหลือ7ปี หรือตามรายงานก็คือว่าอาจจะ ลดหย่อนเนี่ยได้จากแสนเป็น300,000ไอ้ตรงนี้มันเพียงพอหรือว่ามันจะพอช่วยตลาดยังไงบ้างไหมครับ
ก็พอช่วยได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
พอช่วยได้เหมือนกันในเรื่องของตัวการสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดหรือว่า ถ้าณตอนนี้เราจะเห็นว่าสัดส่วนของนักลงทุนรายย่อยหรือว่าสถาบันเนี่ยก็ ลดบทบาทลงนะครับก็มีในส่วนของต่างชาติเนี่ยที่ก็แต่ก่อนก็ถือว่ามีน้ำหนัก มาในช่วงหลังๆเนี่ยก็รายย่อยก็หายไปด้วยนะครับจากที่ตลาดปรับตัวลงแบบมาอย่างต่อเนื่องก็เลยต่างชาติเนี่ยก็ยิ่งมีน้ำหนักขึ้นไปอีกนะครับและพอตอนนี้ภาพเนี่ยมันเป็นภาพของทิศทางฟันโฟไหลออกขณะที่
อืม
แรงรับเนี่ยก็อาจจะยังขาดไปจากตัวมาตรการต่างๆเนี่ยที่มันอาจจะยังไม่มีมาตรการที่ดีพอนะครับซึ่งประเด็นการปรับเปลี่ยนตัวไทย ESG เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในส่วนของภาวะตลาดที่กรณีแบบเป็นภาพของการไหลลงแรงๆเนี่ยนะครับก็จะมีแรงรับส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยมาสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดได้ครับผมครับ
เหมือนก็เอาง่ายๆคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นมาเพื่อกระตุ้นมากนักแต่ว่ามันเป็นรองรับ แรงกระแทกจากต่างชาติได้ระดับหนึ่งถูกป่ะถ้าดูจากตรงนี้
ครับใช่ครับก็เหมือนถ้ากับตลาดแบบปรับตัวลงแรงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะมีแรงอันเนี้ยส่วนหนึ่งที่เข้ามารับได้ครับผม
อืมอืมอืมครับครับ
ทีนี้ดูในแง่ของการเก็งกำไรระยะสั้นตามบรรยากาศของตลาดโดยรวมและก็องค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้กลุ่มไหนช่วงสัปดาห์นี้ดูแล้วน่าสนใจคุณเอกภาวินครับ
ครับก็เราแนะนำสักประมาณ3ธีมด้วยกันนะครับธีมแรกเนี่ย
อืม
ก็จะเป็น ตัวหุ้นที่คาดจะได้ส่ง cover short นะครับหลังตลาดที่อย่างที่กล่าวไปว่าเริ่มใช้มาตรการ uptick เนี่ยตั้งแต่
อืม
กรกฎาคมนะครับก็จะมีอย่างตัวหุ้นนะครับที่น่าสนใจก็มี HANA นะครับตัว Top BEM นะครับตัว KCE ตัว Mint นะครับ OSP BBL SCGP และ AOT นะครับที่ มีแรงขายมาก่อนหน้านี้นะครับหรือมีshort sell ในภาพรวมเนี่ยค่อนข้างเยอะน่าจะมีการ cover short กลับเข้ามานะครับอันนี้คือธีมแรก
ครับ
ธีมที่2เนี่ยก็จะเป็น global play นะครับที่เราเลือกหุ้นที่อาจจะอิงกับเศรษฐกิจโลกมากกว่าที่จะพึ่งพิงเศรษฐกิจในประเทศที่ก็ยัง มีความไม่แน่นอนอยู่นะครับก็จะมีอย่างตัวคล้ายๆกับธีมแรกเหมือนกันนะก็มี KCE SCGP หรือว่าตัว Mint นะครับหรือว่าตัว TU นะครับแล้วก็อันที่3เป็น Event Play นะครับก็คือตัว หุ้นที่ได้ส่งจากบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับก็อย่างเช่นพวกค้าปลีกนะครับ CPO นะครับหรือจะเป็นAdvance กับ True นะครับก็เป็นหุ้นใน3ธีมนะครับที่เราแนะนำเป็นในส่วนของการ selective buy ครับผม
อืม นะครับ ครับก็ถือว่าเป็น3ธีมนะฮะสำหรับในวันนี้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ฮะคุณเอกภาวินครับในแง่ของภาพรวมอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกเหนือจากเรื่องของตัวของ ที่จะกลับมาเรื่องของ uptick rule เนี่ยฮะถ้าเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย อื่นๆเนี่ยมันจะมีนอกเหนือจากนี้ไหมที่จะเป็นตัวสกัดเรื่องของในแง่ของแรงขายหรือว่าแรงที่เป็นลักษณะของการถูก short ก่อนหน้านี้ได้บ้าง
ครับ ก็ เราก็ต้องติดตาม มาตรการของตลาดนะครับมา
ครับ
ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการแล้วนะครับก็น่าจะหวังถึงภาพแบบที่ดูแบบเหมือนแบบมาตรการที่มาสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดได้นะครับก็ถือว่าเป็นสายที่ดีนะครับในอนาคตข้างหน้าเพราะอย่างตลาดเองเนี่ย
อือฮึ
เราก็มองไปว่าช่วงนี้ยังไม่ดีแต่ว่าก็คาดหวังภาพของ แนวโน้มที่ดีสักประมาณช่วงครึ่งหลังไตรมาส3หรือต่อไตรมาส4นะครับแล้วก็ปีหน้าน่าจะดีกว่า
อือฮึ
ช่วง2ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยอาจจะถ้าใครพอร์ตว่างหน่อยคือ cash เยอะแล้วเนี่ยการปรับลงก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันในการซื้อสะสมพวกหุ้นพื้นฐานดีได้เช่นเดียวกันครับผมครับ
อืมครับ
คุณเอกภาวินครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับผม
สวัสดีครับ
คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับ